มาเยี่ยมสองเฒ่านอนนาพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง ยายไปไสสัน ยายไปไสสัน <laughs> ว่าสิมาซิดเบ็ดนำหนองคนโฮงเนี่ยมันมีคือบ่นี่ จำเสียงได้ขนาดเนาะ เอาเอ็นฮับเลย โอ้ เอาญาติเพิ่นเข้าไปก่อน ยายบ่อยู่ว่าซั่น นอนนาว่าซั่นนี่ นึ่งข้าวแล้วบ่
นึ่งเลย
โอ้ ก็ขนาด เป็นจังได๋ อยู่จังได๋ กินจังได๋
โอ้ อยู่ไปสิแหละ
<laughs>
แนวได้แนว
เออ
อยู่ไปละละ
เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลาพี่น้องเอ้ย นี่หม่องนอน สาวไฮ่สาวนานอนประจำอยู่นี่เลยเด้ บ่ได้ขึ้นเมือเลย
นาก็มีแต่หญ้า
นาก็มีแต่หญ้า
เว้ย มีแต่หญ้าเขานกหั่น
เออ
เต็มเบิด
ของไผคือกันหั่นแหล้ว
เอาอะไร บ่มีเข้าเลย
<laughs> นอนเฝ้าของเฮานี่แหล้ว เครื่องสูบน้ำเป็นต้นนั้นต้นนี้
ผู้แลบ่อนอีเพิ่นเอ็ดผู้แล
เออ
ใครอยู่อันนั้นจังน้อย
อ่ะ เอาเลาะเบิ่งนาเพิ่นก่อนพี่น้อง อนุญาตเลาะ เลาะเบิ่งหมากไม้ก่อน มันเป็นจังได๋ เลาะเบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง เลี้ยงปลาเนาะ
จักแนวใดดอก คือให้บ่พูดแหละ
ปลาหยังนี่บ่อนอยู่นี่เฮ้ย
โอ้ย มีแต่ปลานิลกับปลาอิหยังนวลจันทร์นวลจีน
ปลานิลน้อยบ่
นิลใหญ่แหละ บ่กี่โตดอก
มันบ่กิน
โตย้อนเนาะ
มันบ่กินขี้กระเดือนบ่เฮ้ย
บ่กิน
โอ้ โอ้ พี่น้องไก่ มีแต่ไก่ตีเด้นี่ ไก่ตีล้วนๆ เฮ้ย มาแล้วยายนั่น แล้วเลาะจักหน่อยก่อน ออกซิดาพี่น้อง ออกซิดาต้นกล้วยแล้ง มาเยี่ยมนาเพิ่น ลองแวะมาตกปลาหั่นล่ะ ลองแวะเบิ่ง นี่ก็น้ำแบบปีกสปริงเกอร์เลย หดพี่น้อง หน้าแล้ง อันนี้บ่อปลาเข็งมั้งนี่ หรือบ่อปลาหยัง มีผักกระเฉด ไร่นาสวนผสมพี่น้องบ่ต้องซื้อบ่ต้องแลก เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งหมักเพชรเพิ่นปลูกหมักเพชร ก็บ่หลายต้นดอกสั้นพอได้กิน อันนี้ขานี่ ต้นขา ขาก็กำลังงามเลย ขาก็กำลังงามเลย เอาสปริงเกอร์ขึ้นสูบขึ้นปั่นเลยพี่น้อง อันนั้นเป็นหน้าผู้ เป็นหน้า เพิ่นว่าหน้ามีแต่หญ้าว่าซั่น บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ท้องไร่ท้องนา นอนนี่ อยู่นี่กินนี่ ยามพุ่นละอยากหยัง แปลกๆพุ่นละจังเข้าในบ้านไปซื้อ ชีวิตมีความสุขพี่น้อง อยู่ไปวันๆอยู่ไปเรื่อยๆ ไปเฮาไปหาเบิ่ง หมักเพชรเพิ่นบ้าน หลายดอกว่าซั่น เพชรมะเขือมีเบิดมีครบเรา มักอื้อ มีสะพานน้อยสำหรับไต่ไปพุ่น โอ้เฮ็ดดีเว้ย
แกง
ฮะ
แกงอย่างเงี้ย
แกล้งแล้วมันบ่มีหยังแล้วนี่อยู่นี่
พี่จะติดเหรอ
มาเอาเบ็ดซิดน้อยมาซิด น่าจะใส่บ้างหัน
มาแต่เฮือนพุ่นเลย
อ๋อ
แกงปลาโค้นะแม่
บ่ได้เอาเบ็ดแกงปลาคอมาเอาแต่เบ็ดซิดมา พยายามสองเท่าพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้า นี่พี่น้องกินนี่อยู่นี่แบบสบายสบาย บ่ต้องไปเดือดร้อนน้ำผู้ใด ชีวิตบ้านป่ายคือลุงเก่งละ
อยู่ไปแท้
อยู่ไปนี่แล้ว อันนี้หน่อไม้ส้มพี่น้อง เฮ็ดเอง อ้อย ปลูกกินเอง ยายก็หากะมาว่าซั่น
มาแต่บ้าน
มาแต่บ้าน เสียเงินมายืมเนี่ย
<laughs> แต่สิยืมนำนี่แหละ
นี่คู่ รถคู่ใจเพิ่น
ปลูกหมากไม้มันก็ได้แต่หมากไม้นี่เลย
ฮะ
เงินมันอึดได้ มันบ่ทันได้
ก็
เป็นหมากเป็นผลเนาะ
ขายเอา
แต่มักหุ่งกับไข่แน่แบบได้กินอยู่ดอก
ใส่มะฮุงหัน
เด้
อันนี้ผักติ้วเนาะนี่เนาะ
เออพอดีมาหุ่งก็ได้ ลูกศึกษา
ทางพี่เฮา โอ้มะฮุงเตี้ย
หุ่นมึงหุ่ง
ได้การอยู่นี่ กำลังออก
มังหุงอันนั้นอันนี้ดำนึกเอาบ่มังหุงอีกแต่ก็ฮอลแลนด์
ดำเนิน คอนแลน คอนแวนหรือคอนแลน
ฮอลแลนด์
คอนแลนโอ้
หุ่นมังหุงอันต่ำ
ใส่
มังหุงจ้ะ
หุงต่ำ อันนี้โบแม่นหุงต่ำ
บ่หุงกินซุก เด็กมังหุง
โอ้คักอันนั้นปุ่น ตกขนาดพี่น้องเอ้ย
ต้นเฮียง
ตกซ้ำซะเลย มันสิบ่ได้ค้ำพุ่นบ่นี่
ค้ำแล้ว
ค้ำแล้ว หุ่นเนาะ
สองต้นคุณจะเห็นบ่
ใส่
หุ่งต่ำนะคะ
อันนี้มากยังนี่
อันนี้หมากลิ้นจี่
โอ้ วิจี
มะพร้าวเตี้ย
พาวเตี้ย ยังว่าท่านได้เป็นหน่วย
2 ปีนึงเนาะ พุ่นย่างไปเลยไปเบิ่งมะฮุ่งต่ำสองต้นเฮียง
เพชร มักเพชรมะเขือเด้สัน
เป็นมะเขือผู้
อยู่ดอนพุ่นบ่ ให้เบิ่งบักหุ่งมาสัน
หูตามสองต้นพุ่น
มาซื้อด้วยพี่น้องใครอยากได้อันนี้ใบมะกรูดอันนี้ ครบทีมเลย ลาบเนื้อลาบอย่างนี้ครบบ่ต้องไปซื้อ ข่านี่แหละมันหลายกู คูสาพี่น้อง อันนั้นเป็นส่วนยาง กรีดยางแล้วก็มาพักอยู่นี่ สบาย นี่บางหุง ยังก็ดำเนินบ่ ดำเนินว่าซั่น เพิ่งผ่านแล้งมาหยกๆก็เลยบ่งามพี่น้อง ได้ผสมนี้ เล็กน้อยก็สัตว์
ต้นมันเหี่ยวขึ้นเหี่ยว
อันนี้เป็นมักแซวเด้นี่ โอ้เรามักแซวพันธุ์ได้มาปลูกคือคักนะนี่
โอ้ยบักแซวอุ้ยแห่ให้เจ้าแม่นพันธุ์อย่างไรเจ้าแม่นพันธุ์ขมๆเนี่ยเงินเราตัวนั่นแหละ
โอ้ พามาเบิ่งสวนมื้อนี้ พามาเบิ่งนาให้นา มาเบิ่งให้เบิ่งนา นี่ ตาปลานิ่นว่าซั่นน่ะนี่ อู้ตัวใหญ่บุ้ยเลยพุ่นโอ้ นี่บักเพชรพี่น้อง โอ้งามขนาด เป็นหน่วยกากซากเลย ยายแต่เรา สุดยอดเลย มีหัวดอกดาวเรื่องแจมอีก ยายแต่
เห็นแล้วบอกกู
ยังแล้วไปเบิ่งกบว่าท่านบัดนี้ เบิ่งกบบัดนี้พี่น้อง โอ
ก็อยากเห็นมัน
้
มันมุดแล้ว
มันหมุดเนาะ
เออมุดไปแล้ว
ตัวใหญ่ส่วนใดแล้วนี่
เอ๊ะตัวสันสองนี้ มันมุดไปแล้วบ่เห็น
เห็นตัวนะตัวหนึ่ง กบล้วนๆ จักโตอยู่นี่
ว่ามันเบิด 400-500
400-500 พุ่นวะ สาธุ
มันมุดบ่เห็น ทั่วมา
ไปเฮา ไปต่อ เพิ่นพาย่างไปให้เบิ่ง ก็อยากแล้งแหน่อยู่ดอก ฝนยังบ่คักปานใด ทุเรียนก็มี ได้การทุเรียนก็ได้
ทั่วปีได้
ทั่วปี
เออ อันนี้มันก็ ผู้ใดเดือน 11 ผู้ใด
เดือน 11 พุ้นแล้วว่าซั่น บาดมันเป็นนี่แนมเบิ่งบาดนี่
เห็นบ่เครือกล้วย
ยังบ่ทันได้ไปแล้ว
ทุเรียนหลายแล้วแม่นบ่เลย
โอ้ ขอกินนี่เด้อ
กินบ่มันสิตาย
ว้า พี่มักถั่วแม่นเบิดพี่น้อง เอา หัวจังไข่ก็มี กล้วย มะพร้าวน้ำหอม โอ้ ครบสุดอยู่นี่ ครบเลย ไม่ต้องไปซื้อ
แม่นเบิด
กล้วยกำลังตื่นขึ้นมาพี่น้อง
เจ็ดเครือได้มากล้วย
นับมึงเลยติ
เออ นับมึงเลย เจ็ดเครือ
โอ้ ได้คำเลยเว้ย
มีเจ็ดเครือ
กล้วยหยังนี่
กล้วยคาบิดิส
บาดนี่ บ่จักเด้อลุงเก่ง กล้วยคาบิดิส บ่เคยได้ยินได้นี่ บ่มีความรู้ด้านนี้เนาะ ใส่
อยู่คุณจะสอง อยู่นี่ก็สอง อยู่นี่ก็สอง อยู่นี่สอง โอ้ สุมละสอง
อ้อมขอบสาของน้อง อันนี้สาปลาหยังนี่ ตัวนี้
อุ้ย ปลา
โอ้ ปลาลูกคอกตัวหัน ใส่ หัน หันมีมืออยู่ โอ้ แม่นบ่
เออ เออ แม่น แม่น แม่น
แสดงว่าแม่มันใหญ่ขนาดนี้ เอาไว้หั่นละให้มันใหญ่
ห่วย
มันบ่เสร็จก่อน
ห่วย เอาไปตึกกิน
ห่วย
เอากระดูกมาตึก เอาไปหมก
มันสิเห็นมันบ่ล่ะ มันสิบ่มุด
ก็ได้เลยเลย ได้เบิดหมู่เลย
เอาไป ปล่อยให้มันใหญ่ซั่น
มันหลายหมู่เลยได้ แต่มันใหญ่
เจ้าเอาไปกินนำแล้วบ่
บ่ได้เอา
กำลังเฮ็ดส้ม
ดีๆ
โอ้ย กล้องซูมบ่ได้พี่น้อง
ซูมบ่ได้เหรอ ซูมได้นี่
ซูมได้หน่อยๆ โอ้ นี่แม่มันได้นี่
เออ แม่มัน
หลายอยู่ได้ป่าอยู่นี่เนาะ
โอ้ย ปลาธรรมชาติเบิดนั่นแหละ ปลาปล่อยบ่มีดอก
ปลาปล่อยเอาไปกินไปแล้ว
ขายเบิดเลย กินเบิดเลย
พี่น้อง ถึงกล้วย ถึงหมากพร้าว ถึงข่า อ้อมของน้องคุณ จักว่าจักล็อกของเรา
มีซาห้าหน่วย
อันนี้ก็ขานี่ก็ได้สมพ่อไปให้แม่อุ้ย อย่างขนาด
ยังบ่ลกได้นะหมูนี่ฮะ มันปลูกใหม่ลกเอาแต่ละสองคลองทั้งนั้น ปีนี้แล้งนี้จะสิขายซุมนี้ แล้งนี้พ่อขาย ปีแล้วนี่บ่พ่อขายมันน้อย
มันน้อยติ
ปีนี้เลยขยาย ให้มันแม่นเบิด เราพูดเจ้าไปดอกป่านะป่า
ไปเด้
ทางภู
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
ฮอดแล้ว แต่ต้นทุเรียนมันใหญ่อยู่ทางภูเดี๋ยวเห็นต้นทุเรียนใหญ่แล้ว ช่วงนี้มันปลูกไหมปลูกปีแล้วนี่ทุเรียน
โอ้ มีความสุขขนาดพี่น้องไงเพิ่น สองเท่าว่าซั่น นอนพี่เลย
นี่มีเจ็ดเครืออยู่พวกตัวนั้น
มันเจ็ดเครือเจ็ดเครือนี่ก็ล้อมือเสร็จแล้ว นี่เครือหนึ่ง
นี่ดีนะทุเรียนปลูกใหม่มันกำลัง
โอ้ทุเรียน
ปลูกยอด
หมอนทองบอก ราคาดีขนาดนี้
กำลังปลูกยอด ที่ฉีดยาแล้วนี่ซื้อยาบางยา ซื้อบ่แม่นซื้อยาซื้อปุ๋ยทางน้ำทางนั้น
อันนี้มักถั่วนี่
บำรุงบ่แม่นยาดอก
ถั่วยังบ่เป็นหมาก
พูดแหละเดือน11
เดือน11พุ่นจังสิเป็นหมากให้กิน
เพราะว่าเป็นมะเขือ
อันนี้ก็กล้วยพี่น้องยังบ่ถอดเครือถอดปี มาเยี่ยมเพิ่นซื้อนี่ล่ะได้มาแวะมาตกปลา มาซีดเบ็ด ไปเฮาวันนี้เมื่อพี่น้องค่ำแล้ว คลิปนี้เก่งกันจบคลิปพี่น้องเอาไว้คลิปตกปลาเจอกัน สวัสดีครับ